วันนี้นะคะพามาพบกับเจ้า Mazda 3 นะคะ สีเทาปี 2012 ค่ะ คันนี้นะคะมาในเครื่องยนต์1,600แล้วก็ผ่อนสบายมากนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมแม็ก TE 37 นะคะ ขอบ 18 สีขาวค่ะ คันนี้ เนี่ยค่ะ ดูรอบๆคันได้เลยนะคะ แบบโหยสีแบบ ดูผู้ดีมากเลยค่ะหรูหรามากคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องเครื่องนะคะ เครื่องเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ ฝากระโปรงก็เดิมค่ะ คานก็เดิมค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้นั่งสบายทำความสะอาดง่ายนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน แล้วก็ไมล์เพียงแสนเท่านั้นเองค่ะ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกัน ถ้าสนใจติดต่อมาที่เราได้เลยนะคะ